มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ สี่แม่เฒ่าต้องย้ายออกทันที วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา บรรยากาศที่บ้านเลขที่ สี่ หมู่ที่ สี่ ตำบลสามเรือน อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นบ้านและก็ที่ดินที่อยู่อาศัยของคุณยายทั้ง สี่ คนนะคะ ที่กำลังถูกเจ้าหนี้ฟ้องขับไล่ให้ออกจากพื้นที่ โดยที่ผ่านมานะคะ ศาลจังหวัดสุโขทัย ได้ได้รับเมตตาให้อยู่บ้านต่อได้อีก สามสิบ วัน โดยวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสี่ จะต้องย้ายออกตามกฎหมายค่ะ โดยตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะคะ บริเวณหน้าบ้านก็มีสื่อมวลชนบางส่วนมาปักหลักรอรายงานข่าว และเจ้าหน้าที่จากทางอำเภอศรีเมือง ได้ตั้งจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าไปยังบริเวณบ้านนะคะ โดยมีนายลวงอนุเคราะห์ คอยให้การต้อนรับพร้อมกับสี่คุณยายที่เฝ้ารอการมาของนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม อย่างมีความหวัง ขณะที่เมื่อช่วงเช้า เก้านาฬิกาที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ ได้เดินทางไปที่บ้านพักของเจ้าหนี้ ด้านหลังวัดโพธาราม อำเภอศรีสำโรง เพื่อเจรจาก่อนจะเดินทางมาต่อที่บ้านของยายทั้งสี่คน โดยนายสมศักดิ์นะคะ เปิดเผยหลังการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะว่าการเจรจายังไม่สำเร็จลุล่วง โดยเจ้าหนี้ไม่ได้ปฏิเสธการขายต่อบ้านและที่ดินในพื้นที่บ้านเก่าของยาย แต่ขอเวลาในการตัดสินใจ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ เพราะขณะนี้ค่อนข้างเครียดกับข่าวที่เกิดขึ้น โดยที่ผ่านมาเจ้าหนี้ก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ลูกหนี้มาโดยตลอดนะคะ แต่สิ่งที่รอไม่ได้ขณะนี้ก็คือวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสี่ ที่ศาลสั่งให้ย้ายออก ในช่วงนี้ยายและหลานจะต้องหาที่อยู่ใหม่ ตนจึงได้เรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งกำนันนายอำเภอรองผู้ว่าราชการสุโขทัย มาหารือกันนะคะ โดยเบื้องต้นสรุปว่าบ้านที่จะย้ายไปอยู่ใหม่ในช่วงนี้อาจจะเป็นบ้านญาติหรือว่าบ้านเช่าไปก่อน ระหว่างรอหาบ้านใหม่ถาวร ที่ต้องการสร้างเป็นบ้านสองหลังติดกันในพื้นที่เดียวกัน นอกจากนี้นะคะ นายสมศักดิ์ยังกล่าวอีกว่าสิ่งที่ตนเองติดใจก็คือ ประเด็นของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกสอง ซึ่งเป็นวันที่ประมูล การที่นายลวงอนุเคราะห์หลานชายนำเงิน สามหมื่น บาทไปวางกรมบังคับคดี แต่นายลวงนั้นไม่รู้ข้อมูลเรื่องกฎหมายนะคะ จึงทำให้ไม่ได้ประมูล แม้ทางราชการได้แนะนำแล้ว แต่ว่านายลวงไม่รอบคอบไม่อ่านเอกสาร จึงทำให้เกิดความเสียหายเนื่องจากบ้านสามหลังและที่ดิน ประมูลเพียง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท จึงทำให้เสียโอกาส ทำให้เกิดความเดือดร้อนกับคุณยายทั้งสี่คนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ